ช่วงเกร็ดสภา
เกร็ดสภาวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับ PBO Data Bridge คืออะไรไปติดตามกันได้ในเกร็ดสภาวันนี้ครับ แน่นอนว่าหลายๆคนฟังแล้วว่า PBO Data Bridge เนี่ยก็ยังงงๆอยู่ว่าคืออะไรเดี๋ยววันนี้มาคุยกับคุณภูเบศกันดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
PBO Data Bridge คืออะไรครับคุณภูเบศ
จริงๆ แล้ว PBO Data Bridge หรือระบบอัตโนมัติเชื่อมข้อมูลงบประมาณสู่สาธารณะ เป็นนวัตกรรมเชิงสร้างสรรค์นะครับที่ได้นำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาประยุกต์ใช้ เพื่อยกระดับการให้บริการข้อมูลงบประมาณสู่สาธารณะ ซึ่งกลุ่มเป้าหมายหลักมีอยู่ สาม กลุ่มนะครับ ได้แก่สมาชิกรัฐสภา ข้าราชการรัฐสภา และประชาชนทั่วไป เพื่อเพิ่มความโปร่งใส และการตรวจสอบได้ของภาครัฐนะครับ แก่สาธารณะให้มากยิ่งขึ้นโดยระบบนี้นะครับเริ่มใช้งานไปเมื่อปีที่แล้วนะครับวันที่ สาม กรกฎาคม สองห้าหกหก ครับ
โอ้โหฟังมาถึงตรงนี้ สองห้าหกหก ที่ผ่านมาความสำคัญที่เรามีการเริ่มโครงการระบบนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับจริงๆแล้วความสำคัญเขาเริ่มจากวิสัยทัศน์ขององค์กรนะก็คือสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรต้องการขับเคลื่อนองค์กรให้สู่การเป็น Smart Parliament โดยการต้องการพัฒนาองค์กรให้สู่การเป็น digital Parliament เช่นเดียวกันให้สู่ระดับสากลมากยิ่งขึ้นและส่งเสริมการมีส่วนร่วมจากภาคประชาชนในฐานะหน่วยงานสนับสนุนการพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปีของรัฐสภา พี บี โอ มีหน้าที่หลักในการศึกษาวิเคราะห์และจัดทำข้อมูลด้านการเงินการคลังและการงบประมาณเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภาคณะกรรมาธิการต่างๆรวมถึงการให้บริการและเผยแพร่ข้อมูลดังกล่าวแก่รัฐสภาและประชาชนอย่างไรก็ตามนะครับในบริบทการดำเนินงานแบบเดิมกระบวนการขอรับข้อมูลงบประมาณจากสำนักงบประมาณของรัฐสภาหรือ พี บี โอ ยังคงมีข้อจำกัดในการให้บริการเนื่องจากผู้รับบริการต้องมากรอกแบบฟอร์มหน้าที่ทำการของ พี บี โอ และไม่สามารถเข้าถึงได้อย่างแพร่หลายดังนั้นนะครับทาง พี บี โอ นะครับจึงได้พัฒนานวัตกรรมที่ชื่อว่า PBO Data Bridge ขึ้นเพื่อยกระดับกระบวนการให้บริการข้อมูลและตอบสนองความต้องการของสมาชิกรัฐสภาข้าราชการรัฐสภาและประชาชนที่ต้องการเข้าถึงข้อมูลภาครัฐด้านงบประมาณและการคลังผ่านกระบวนการที่รวดเร็วสะดวกทันสมัยและตรวจสอบได้และเปิดเผยอย่างโปร่งใสช่วยสร้างความเชื่อมั่นและการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการติดตามการใช้จ่ายงบประมาณนวัตกรรมดังกล่าวนะครับยังเป็นการนำเทคโนโลยีดิจิทัลสมัยใหม่นะครับได้แก่ระบบการจัดการฟอร์มออนไลน์ระบบแจ้งเตือนอัตโนมัติโดยแอป Apps Script และ ไลน์ Notify และระบบฐานข้อมูล Database Management มาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานและการให้บริการของ พี บี โอ นั่นเองนะครับ
แล้ววัตถุประสงค์ของการพัฒนาระบบ PBO Data Bridge เนี่ยครับคืออะไรครับ
จริงๆวัตถุประสงค์หลักๆนะครับมีอยู่สามวัตถุประสงค์ได้แก่ หนึ่ง เพื่อเพิ่มช่องทางนะครับให้สมาชิกรัฐสภาและกลุ่มเป้าหมายต่างๆนะครับสามารถร้องขอข้อมูลได้อย่างสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น และสองนะครับเพื่อเป็นช่องทางในการเผยแพร่เอกสารวิชาการของทาง พี บี โอ ที่ได้จัดทำขึ้นในแต่ละปีหลายๆประเด็นนะครับเนื่องจากเราได้ทำจัดทำขึ้นค่อนข้างเยอะ ดังนั้นบางท่านต้องการหาและหาไม่เจอก็สามารถร้องขอผ่านระบบนี้ได้นะครับและสุดท้ายนะครับเพื่อต้องการสะท้อนหรือฟังเสียง feedback นะครับจากประชาชนว่าต้องการให้ทาง พี บี โอ นั้นได้ศึกษาเรื่องใดบ้าง เราจึงนำข้อมูลตรงนี้นะครับไปพัฒนาต่อยอดงานวิชาการของเราต่อไปครับ
โอ้โห ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ประโยชน์คืออะไรฮะ กับ PBO Data Bridge เนี่ยครับ
ครับปัจจุบันนี้ประโยชน์นะครับเป็นทั้งได้ทั้งสองแง่ทางนะครับคือหนึ่งทั้งทางผู้ให้บริการและผู้ใช้บริการนะครับผมจะขอพูดถึงผู้ใช้บริการก่อนนะครับผู้ใช้บริการนั่นแก่คือกลุ่มเป้าหมายของเรานะก็คือสมาชิกรัฐสภาข้าราชการรัฐสภาและประชาชนจะสามารถเข้าถึงข้อมูลงบประมาณซึ่งเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างเยอะได้อย่างง่ายดายสะดวกผ่านระบบนี้นะครับและสำหรับ พี บี โอ นะครับในฐานะผู้ให้บริการข้อมูลนะครับจะเป็นการพัฒนาองค์กรและพัฒนาบุคลากรภายในด้วยเช่นกันให้สามารถนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาพัฒนาการทำงานได้มากยิ่งขึ้นด้วยกันครับ
ฟังมาถึงขนาดนี้แล้ว ถ้าเกิดเราอยากจะไปดูเรื่องของสถิติการใช้งานระบบนี้หน่อย ว่าเป็นอย่างไรที่ผ่านมาฮะ
ครับที่ผ่านมาหนึ่งปีนะครับเราได้รับคำขอหรือคำร้องขอนะครับจากกลุ่มเป้าหมายค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ
จำนวนทั้งสิ้นแปดสิบห้าคำขอนะครับโดยแบ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรยี่สิบห้าคำขอประชาชนทั่วไปสิบแปดคำขอผู้ติดตามสมาชิกรัฐสภาซึ่งรวมถึงผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการและผู้ช่วยดำเนินงานจำนวนสิบห้าคำขอข้าราชการรัฐสภาจำนวนสิบสามคำขอและกลุ่มอื่นๆนะครับจำนวนสิบสี่คำขอจากตัวเลขนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นกลุ่มที่มีการส่งคำขอมามากที่สุดตามด้วยประชาชนทั่วไปซึ่งแสดงให้เห็นถึงการมีส่วนร่วมของทั้งผู้ปฏิบัติงานในรัฐสภาและประชาชนในกระบวนการนี้ครับ
อืม อืม อ่ะฟังมาถึงสุดท้ายแล้ว ถ้าคุณผู้ชมอยากจะไปติดตามเกี่ยวกับเรื่องของ PBO Data Bridge เนี่ยครับ มีช่องทางไหนบ้างเอ่ย
ครับปัจจุบันนี้ครับเรามีสามช่องทางที่ประชาชนหรือใครก็แล้วแต่ต้องการคำขอต่างๆนะครับสามารถเข้าได้ผ่าน ไลน์ Official นะครับซึ่งจะมีเมนูที่เรียกว่าการขอรับบริการ PBO Data Bridge อยู่ในช่อง ไลน์ Official นั้นนะครับสองคือผ่านเว็บไซต์ของ พี บี โอ นะครับสามารถพิมพ์ที่ Google ว่า พี บี โอ แล้วก็เข้าลิงก์แรกได้เลยนะครับและสุดท้ายนะครับผ่าน Facebook Fanpage ของ พี บี โอ นะครับสามารถเข้าได้แล้วก็กดลิงก์เข้าไปเพื่อส่งคำขอได้เลยครับ
โอ้โห ทั้งหมดทั้งมวลที่คุณผู้ชมได้ติดตามชมกันมาในวันนี้กับเกร็ดสภา ก็คือเรื่องราวของ PBO Data Bridge เนี่ยแหละ ที่ทางด้านของคุณภูเบศนะฮะ ก็มีการมาขยายความให้คุณผู้ชมได้ฟังกัน แน่นอนว่าถ้าเกิดคุณผู้ชม ไม่ได้รับฟังความขยายในวันนี้ คุณผู้ชมก็ยังอาจจะงงว่า PBO Data Bridge นั้นคืออะไร ขอบคุณนะครับคุณภูเบศครับ
ครับขอบคุณมากครับ